ครับตัวนี้เป็นรอก daiwa tatula รอบ 8.1 นะครับ ตัวนี้นะเขาทำการปิดไปแล้วนะครับผมก็มาทำรีวิวเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนิดนึงครับเพราะรอก มันมีมูลค่าผมก็เลยจะต้อง มาทำไว้เพื่อกันตัวเองด้วยนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้าและของผมเนาะ ก่อนการแพ็คก่อนการ จะได้ไม่มีปัญหากันที่หลังนะ หมุนนี่หมุนนะครับ หมุนลื่นไม่มี ขึ้นมือนะครับ นี่ครับ จะบอกว่าขึ้นมือเดี๋ยวขึ้นมือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกเนาะ ก็เป็นอันว่ารอกอยู่ในสภาพที่ใช้ได้นะ เอาละงั้นเนาะนี่ ครับ หมุนลื่นนะครับออกหมุนลื่น ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก่อนไปตัวเกียร์สายเดินสุด สุดตัวทีวิงเปิดนะครับนี่ปึ๊บ ทีวิงเปิด ปึ๊บ ครับหมุนลื่นๆนะครับ สภาพก็ ไม่มีริ้วรอยขนแมวอะไรมากมายนะครับตัวนี้ที่สวยครับ ให้ดูกัน ตัวสตาร์มีกิ๊กเสียง มีกิ๊กเสียง นี่
รักเหรอครับ แม่ก็รู้ ว่าผมไม่รู้จักคำว่ารัก
ลูกปืนหมุนลื่นๆนะครับ
ว่าเขารักผมหรือเปล่า
ครับ
ผมไม่เคยคาดหวังให้ใคร
ดีดทุกดอกนะครับนี่
ขนาดพ่อกับแม่ผม ยังไม่รักผมเลย แล้วใครจะรักผมจริง
ก็ทำไว้กันไม่มีอะไรนะครับก็แค่ถ่ายไว้เป็น เครดิตด้วยนั่นแหละครับว่ารอกตัวนี้ได้ทำการปิดไปแล้ว นี่ครับสภาพก็ วิบวับวิบวับกันเลยนะครับ วิบวับวิบวับแบบนี้ครับ ครับ ตัวนี้เป็น <coughs> TWS tatula 103 XHL TW นะครับตัว 8.1 จะได้ตรงกันว่าเป็นรอกตัวเดียวกัน ไม่มีปัญหาอะไร แขนเปล่าหมุนลื่นๆนะครับ ครับผมเพื่อความสบายใจของทองฝ่ายครับ เดี๋ยวจัดการส่งให้วันนี้นะครับ เตรียมที่ผมจะห่อ bubble เข้าไปในตัวนี้ก่อนนะเพื่อมันจะได้รอกมันจะได้อยู่ในกล่องอีกทีแล้วมันจะได้ไม่โคลงเคลงนะครับ